สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับป๊อปคอร์นเนาะวันนี้นะคะ ก็มาในเกมที่ทุกคนโปรดปรานก็คือแบบว่าน้องๆ เอฟ ซี ขอมากันแบบว่าเยอะแยะมากมายก็คือเกมที่ทุกคนชอบนะคะ ก็คือเกมใหม่ ที่เข้ามาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งเออเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่ทุนห้าร้อยบาทนะคะ วันนี้ก็พกทุนมาที่ห้าร้อยบาทนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่าทุนห้าร้อยบาทเราเนี่ย จะเป็นยังไง อ่ะขอล้างหน้าก่อนสัก สิบหมุนไปเบาๆก่อนเนาะเอาแบบ เบาๆก่อนขอล้างหน้า หน้าเกมไปก่อน ขอล้างหน้าเกมไปก่อน จุกๆนะจ๊ะ แค่ล้างหน้านะ ทุกคนเอาจริงแค่ล้างหน้านะเนี่ย <laughs> ชอบเพลงมากเลยทุกคนเกมนี้ <laughs> เหมือนเดิมเลยนะคะก็อ่าสำหรับคำเตือนป๊อปคอร์นก็เตือนว่าเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ไปค่ะไปไป <laughs> อ่ะไปไป ไปไหนอะ ไปไหนอะเออไปดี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  เบ็ดห้าบาทเอาเรื่องอยู่นะทุกคน นี่ไง ร้อยยี่สิบสี่บาทนะสวยอยู่นะครับ สวยอยู่นะครับ <laughs> ชอบเกมนี้อ่ะทุกคนเพลงมันสนุกดีอ่ะทุกคนเห็นว่าทุกคนชอบอ่าชอบดูเกมนี้นะคะก็เลยมาเล่นเกมนี้ให้ดูเกือบเกือบทุกวันเลยนะเกือบเกือบทุกวันเลยวันเว้นวันก็ได้อ่ะ เห็นคอมเมนต์กันเข้ามานะทุกคนก็มาจัดให้ตามคำขอแล้วนะจ๊ะ เนี่ยทุกคนรู้ปะเข้าใจละเล่นมาอาทิตย์หนึ่งเพิ่งจะเข้าใจว่ามันแตกยังไง เล่นมาจากอาทิตย์หนึ่งเพิ่งเข้าใจว่ามันแตกยังไง get get แล้วนะคะ get แล้วเขาจะมีนี่ใช่ปะ อะโบนัสเกมอีกแล้วทุกคนปังอยู่นะปังอยู่นะติดใจเกมนี้มากเลยชอบมาก ทุกคนลองไปเล่นตามเนอะใครยังไม่ได้เล่นนะเกมใหม่ของ พี จี ก็คือเขาเข้ามาประมาณนี่แหละประมาณสิบวันแล้วแหละ อาทิตย์กว่าแล้วนะ เนี่ยทุกคนเห็นจุดจุดปะจุดที่มันอยู่ตรงหูฟังคือสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็จะมีอ่าสีแดงอะทุกคน ก็คือเนี่ยถ้าเราได้จุดสีแดงเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็น Y ให้ ถ้าเราแตกที่จุดสีแดงเขาจะเปลี่ยนเป็น Y ให้แล้วก็ถ้าเป็นจุดอ่า ถ้าโดนจุดสี โอ้สวยมากสวยมากเมื่อกี้ สวยมาก ถ้าเป็นเขียวเหลืองอ่ะ อันเนี้ยสีเหลืองเขาจะล้างหน้าตัวภาษาอังกฤษออกให้หมด เข้าใจปะ แต่ว่าถ้าเป็นสีเขียว ถ้าเป็นสีเขียวก็คือ ดูนะ ถ้าเป็นสีเขียวก็คือเนี่ย เขาจะเอาตัวแพงอ่ะลงมาให้ ก็คือสีเขียวมันโดนตัวไม้ใช่ปะ ไม้ก็จะลงมาจุดจุดนั้นที่เขามาร์กไว้ เนี่ย รอรอดูนะ เนี่ยเป็นไม้ใช่ปะ ก็ลงมา เนี่ยทุกคนเข้าใจแล้วใช่ปะ <laughs> ถ้าเป็นสีแดงจะเป็น Y นะ คูณเก้าอ่ะแม่จุกจุก คูณเก้าจุกจุกเลยครับ เออ เนี่ยเล่นมา อาทิตย์หนึ่งเพิ่งเข้าใจ เพิ่งเข้าใจการดู เข้าใจไหมทุกคน คูณสิบไปเลยจุกจุก คูณสิบไปเลย เออ เป็นไงล่ะ เก้าร้อยเจ็ดสิบบาท เบทห้าบาทนะทุกคน เขาไหลดีมากนะ จริง ใครยังไม่ได้ลองนะทุกคนต้องไปลองนะ เขาไหลดีมาก เอาจริงปะ เอาจริงปะ คือไหลแบบจุกอะโบนัสเกมไหลถึงคูณสิบอะทุกคน นี่ครั้งแรกนะที่เพิ่งเคยถึงคูณสิบ ปกติป๊อปคอร์นก็ถึงแค่ประมาณ คูณสาม คูณสี่ คูณห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้ดูอ่าว่ามันเป็นยังไงแรกๆ ทุก ทุกคนเข้าไปดูคลิปเก่าได้นะที่ลงไว้นะ เนี่ย ผ่านไปเกือบห้านาที เพิ่งเล่นหมดสิบหมุน ทุกคนเอาดิ สิบหมุนที่ auto ไว้อะ bet ห้าบาทอะเพิ่งหมดอะทุกคนดูดิการไหลของเขาอะเขาไหลได้ยาวนานมาก เออ สวยครับ เห็นไหมถ้าโดนจุดแดงก็จะเป็น Y ให้อ่ะ เห็นปะเป็นสีเหลืองก็จะล้างตัวภาษาอังกฤษออก เออ นี่ไง ปังมาก นี่ไง โอ้ได้โบนัส ถ้าเต็มหลอดก็คือได้โบนัสเกม ทุกคนโอเคปะ โบนัสเกมก็คือเขาถ้าไหลเขาจะคูณไปเรื่อยๆ นี่ไง จากคูณหนึ่งเป็นคูณสอง แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆ แล้วก็คูณสาม ถ้าเต็มหลอดนะ ก็จะได้โบนัสเกม แล้วก็คูณสามเข้าไป สิบหมุน ดูดิ แตกเวอร์วังไหมล่ะ ทุกคนว่าเวอร์วังปะล่ะ คูณหกไปแล้วเรียบร้อย อืม ดูไหลดิ ถ้า bet แพงกว่านี้น่าจะเข้าแพงนะทุกคน ถ้า bet แพงกว่านี้ อันนี้แค่ bet ห้าบาทนะจ๊ะ จ้าจ้า แค่ bet ห้าบาทเองนะจ๊ะทุกคน มาเล่นให้ดูสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเคยเล่นนะทุกคน ก็มาเล่นให้ดูเป็นแนวทาง อันนี้คือ bet ห้าบาทนะทุกคน bet ห้าบาท ก็คือมาเล่นแค่อ่ะ มานานแล้วเนาะ bet ห้าบาทอ่ะ bet ห้าบาทสิบหมุนทุกคนไปกี่นาทีละ ไปเกือบเจ็ดนาทีละ เอาจริง เอาจริง อ่า เป็นแนวทางวิทยาทานให้ทุกคน คูณสิบสองจ้า แม่ ฟังอะไรขนาดนั้นนะ คูณสิบสองไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเคยลองมาลองนะจ๊ะ แนะนำให้มาลอง อ่า ใครที่อยากจะตามป๊อปคอร์นนะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคน คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้า อันนี้มาเล่นให้ดูเป็นแนวทางนะ มาปั่นให้ดูเป็นแนวทางว่าเข้าใจแล้วว่าลายมันเป็นยังไง มันแต่งยังไง โอเคปะ ป๊อปคอร์นก็จะมาลงคลิปให้ดูนะคะ อ่า วันละ สองสาม คลิป ช่วงเย็นๆนะทุกคนฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเดี๋ยวเราไปเกมหน้ากันเลยดีกว่า เกมนี้ก็สำหรับ bet ห้าบาทนะทุกคนแตกมาพันกว่าบาท โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะคะ มาเล่นให้ดูนะ เพราะเกมนี้ก็เล่นมาประมาณ สี่ห้ารอบแล้วแหละ สี่ห้ารอบแล้วสำหรับคนที่แบบ ทุกคนจะบอกว่าเจ็ดนาทีที่เล่นไปอ่ะแตกไปพันเก้านี้ก็คือแค่สิบหมุนนะ สิบหมุนนะทุกคนตั้งสติสิบหมุนจริงๆ เออ ใครที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปจะรู้ว่าป๊อปคอร์นกดมาแค่สิบหมุนเท่านั้น สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ